สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับ แม่มดดำอีกแล้วเนาะมื้อนี้สิพามากินนี่ ปลาแซลมอนปลาส้มแซลมอนเฮ็ดเอง หน้าสดได้มื้อนี้ค่ะ กระเทียมออกมาแล้ว กินกับกระเทียมพอ เผ็ด อืม เนื้อปลา กินแซ่บขนาดเลย เสียดายบ่ได้เฮ็ดวิธี คั่นมาให้เบิ่ง อืม บักเผ็ด อืม เผ็ดขนาด เผ็ดเม็กซิกันเด้เนี่ย กระเทียม กระเทียมแคลิฟอร์เนียเผ็ดขนาด อืม ปลาส้มปลาแซลมอน ลุงมันไปซิดเบ็ดมาได้ แล้วก็เลยแบ่งมาให้ เรือ ทอนหางบ่มีผู้ใดมักทอนหางก็เลยมาเฮ็ดคั้นส้มกิน